ผลบอลเมื่อคืนนี้ ผลบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่ไหนผลออกมายังไงมาดูกันครับ เริ่มที่ผลฟุตบอลของบราซิลซีรีเอ พันไมรัส เอส พี ชนะเรดบูลบรากันติโน ห้า ประตูต่อหนึ่ง สปอร์ตเรซิเฟ่เสมอเซียร่า หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มิรัสเซล เอฟ ซี ชนะอินเตอร์เนชั่นแนล เอส พี สาม ประตูต่อ หนึ่ง โบตาโฟโก แพ้ฟลาเมงโก ศูนย์ ประตูต่อ สาม ฟอร์ตาเลซา ซี อี แพ้วาสโกดากามา ศูนย์ ประตูต่อ สอง ซานตอส ชนะคอรินเทียนส์ปาลิสตา สาม ประตูต่อ หนึ่ง เอตเลติโกมิเนโร เสมอครูเซโร เอ็ม จี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อกันที่ผลบอลฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ โมร็อกโก ยู ยี่สิบ เสมอกับฝรั่งเศส ยู ยี่สิบ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ประตูของโมร็อกโกได้จากยาซีซาบี ในนาทีที่ สามสิบสอง ส่วนฝรั่งเศสตีเสมอจากลูกัส มิกาเอล นาทีที่ ห้าสิบเก้า จบ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต้องต่อเวลา แต่ก็ยังไม่มีประตูเพิ่ม ก่อนที่สุดท้ายโมร็อกโกจะยิงจุดโทษแม่นกว่า เอาชนะฝรั่งเศสไปได้ ห้า ต่อ สี่ เข้าชิงชนะเลิศอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนอีกคู่เป็นเกมของทัพฟ้าขาว อาร์เจนตินา ยู ยี่สิบ เอาชนะโคลอมเบีย ยู ยี่สิบ ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โดยได้ประตูชัยจากมาเตโอซินเวสติ ในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ขณะที่ฝั่งโคลอมเบียต้องเหลือผู้เล่น สิบ คน หลังฮอนเรนเทเรีย โดนใบแดงในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า จบกันไปแล้วนะครับกับผลบอลเมื่อคืนนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ